เมื่อเรามีเป้าหมายในชีวิต มันก็จะทำให้เราตื่นเช้าจ้า สวัสดียามเช้าทุกคนค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปเก็บเห็ด ไปป่าเดิมที่เราเคยไปเด้อ ใบไม้เปลี่ยนสีบนภูเขาสวยมากทุกคน เก็บภาพมาฝากจ้า เราก็มาถึงป่าแล้วเด้อทุกคน เดี๋ยวเราไปหาเห็ดกันค่ะ นี่นะคะทุกคน เจอเห็ดสวยๆเลย อันนี้แก่ไหมอ่ายังกินได้อยู่นะคะ นี่นะคะ แต่ดอกมันจะเล็กหน่อยนะทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องเก็บนะ เพราะว่าเราก็ไม่เอาที่มันแบบเล็กเกินไป เราก็เอาที่มันแบบพอกินได้นะทุกคน นี่ นี่ทุกคนสวยๆจ้ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน นี่ สวยๆเลย นี่จ้ะ สวยๆเลย นี่ นี่ so much นี่ทุกคน สวยๆ แหวกก่อนนะคะทุกคน นี่ เจออีกแล้วค่ะ นี่ ทุกคนจะได้เห็นแบบถนัดถนัดเนาะ นี่ นี่ทุกคน นี่อันเนี้ยสวยๆเลย ป่ามันเป็นป่าสนนะทุกคน มันก็จะเก็บเห็ดยากหน่อย นี่ สวยๆค่ะ นี่เจออีกแล้วนะคะทุกคน ขอเก็บแบบนี้นะ นี่ เพราะว่าเราเก็บไปถ่ายไปเนาะทุกคน มันเป็นที่ชันไง เราตั้งกล้องไม่ได้เด้อ นี่ เดี๋ยวนะ เนี่ย มันมาแบบนี้ ก็ต้องเก็บแบบนี้ นี่ แล้วก็นี่อีกนะทุกคนนี่ หญ้ามันหนามากเลย ไม่รู้จะแหวกให้ทุกคนดูยังไงเนี่ย นี่ นี่จ้า เห็ดสวยๆค่ะ ดอกนี้ก็สวยค่ะ ทุกคน นี่ สวยๆเลย อันนี้เราก็หาเห็ดเสร็จแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือผลงานของเราวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีค่ะ ผลงานของเราวันนี้นะคะทุกคน นี่เลย ดอกเห็ดสวยๆเลยจ้า เดินทางกลับบ้านกันจ้าทุกคน มีเรื่องตลกตลกมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยนะคะ ตอนที่เราเดินหาเห็ดอยู่ใช่ไหมทุกคน ภูเขาอ่ะมันเป็นแบบชันๆเนาะ เดินไปเดินลื่นล้มซะงั้นน่ะ